ไอ้เอาเนื้อซอยให้หน่อยจะสวย เอาหน่อย สู้ไหมอ่ะ ถ่ายตอนนี้เฉย
รสชาติเป็นไงครับ
สวัสดีครับ ผมธนวัฒน์รุ่งเจริญทรัพย์หรือลิเกลำส้มตำทอด ครั้งอดีตเคยเปิดร้านส้มตำทอด หลายปีที่หยุดกันไป ตอนนี้มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เนื้อแม่ประคำอยู่สาขาหนึ่งนะครับถนนศรีนครินทร์มาง่ายครับ ฝั่งนู้นจะเป็นดีๆคาเฟ่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เนื้อแม่ประคำนะครับ ขอเชิญทุกคนแวะเข้ามาทานชิมได้นะครับ เพราะว่าร้านเราเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เคยปิดครับ ทุกวันนักขัตฤกษ์ก็เปิด ขอทุกคนเวลาหิวแวะมาเลยเลยครับ เรายินดีต้อนรับเสมอ
คิดยังไงครับถึงได้ผันตัวเองจากลิเกมาขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ด้วยอายุครับ อายุเราก็คิดพี่ๆน้องๆสามสี่คนก็คือมีคุณแม่น้องสาวเนี่ย คิดว่า เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคือถาวรมากกว่า สาขาแรกคือที่นี่ศรีนครินทร์สาขาสาขาสองอยู่ประเวศ สาขาสามอยู่แพร่กษาครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
แล้วเอาสูตรมาจากไหนครับ
คุณแม่ครับ คุณแม่คิดค้นขึ้นมาเองฮะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ขอเชิญพี่ๆแวะมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงเวลา ขอเชิญท่านมา เช้าค่ำ อร่อยเลิศรสแน่ๆ ก๋วยเตี๋ยวของแม่ประคำ ขอบคุณครับ